นี่อันนี้จะเป็นโฟมนะคะมาดูกัน
อันนี้คือข้าวผัดใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
เบาๆเบาๆ
ไม่ใช่ข้าวผัดนะจะเนียนข้าวผัดมันต้องเป็นกล่องอ่ะ
ตันตันแตนโอ้โห
นี่นะคะเป็นถุงเล็กๆเลย
สุดยอดสี่ตัว
ติดตัวเลยเหรอ
สี่ตัวเลย
เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเป็นเป็นตัวแบบไหนนะคะ ตาแนนในนี้จะมีตัวแบบสวยไหมอ่ะ
มีดิ
คือได้ตาแนนโชค
มีธงชาติด้วยอ่ะ
อุ้ยไหนอะธงชาติอันนี้ธงชาติเหรอคะ
นี่ธงชาติ สองตัว
ธงชาติสองตัว
แล้วก็เมียกาแล็กซี่หนึ่งตัว แล้วก็ แถมเมียกาแล็กซี่อีกหนึ่งตัว อ่า อ่ะ อ่ะ หนูอย่าไปโดนตรงปุ่มนะ โอเค ให้น้องไอถ่าย เดี๋ยวเจะแนนจะแกะ ธงชาติ ตัว นี้ก่อน อันนี้วางไว้ข้างล่าง นี่นะ ถ่ายนี้นะ หนูถ่ายตรงนี้นะ
ค่ะ
แกะให้ดูก่อนอันนึง
นี่นะคะจะเป็นปลาทองค่ะตาแนนใกล้จะแกะอยู่อันนี้เป็นลายอะไรคะตาแนน
อันนี้เป็นลายธงชาติค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ลายธงชาติตัวเมียหรือตัวผู้คะ
อันนี้ตัวผู้
ใช่แล้วค่ะ ตัวผู้น่ารักไหมคะ
นี่ แล้วก็หงห่อมาสองชั้น
ไหนดูซิว่าตัวผู้เป็นตัวแบบไหนนะคะ
นี่ห่อถุงมาสองชั้น
ตัวผู้เป็น สี
ธงชาติ ลายธงชาติ
ใช่ค่ะมาดูตัวเขาเลยเลยว่าเขาจะเป็นตัวแบบไหนนะคะ
นี่
นี่นะคะจะเป็นแบบเล็กๆเลยค่ะ ว้าวลายธงชาตินะคะนี่เป็นสีน้ำเงินค่ะหาเป็นสีแดงนะคะขอบขอบนี่นะคะ นี่นะคะ
อันนี้น่าจะตัวเมียนะ อ่ะ เดี๋ยว อันนี้นะได้แล้วหนึ่ง
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยว stop ไว้ก่อน เดี๋ยวแกะเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูใหม่ โอเค อ่ะ ถือไว้ก่อนน้องไอซ์ถือไว้ ครับ นี่เรามาดูต่อเลยครับ แกะเสร็จแล้วสี่ตัว ก็จะมี จะมืดหน่อยนะฮะ ธงชาติ ธงชาติตัวเมีย มืดแล้ว เพิ่งเลิกงานมา เลย จะมองไม่ค่อยเห็นหน่อย อันนี้ อันนี้ธงชาติตัวผู้ นี่ ทำไมมันหันไปทางนั้น ดูหน่อยสิเธอ เธอ นี่สวยนะ ไม่ใช่ว่าไม่สวย สวยอยู่นะ นี่ก็ตัวเมีย อันนี้ก็ตัวเมีย กาแล็กซี่ นีโม่กาแล็กซี่ อันนี้ตัวผู้ อันนี้ตัวแถม ตัวแถม ตัวแถม ก็สวยอยู่ แต่มันมืดมองไม่ค่อยเห็น ตัวแถม นี่ โอเค ก็มีเท่านี้นะฮะ ขอบคุณครับที่รับดูรับชม เดี๋ยวไว้ค่อยมาถ่ายใหม่ตอนกลางวัน นี่ชอบมากเลยตัวเนี้ย สวยนะ สวยอยู่นะ ได้อยู่นะ ครับ บ๊ายบาย